The Hero คนต้นแบบ
กรุงศรี SME ให้ธุรกิจคุณก้าวต่อไป โทร 022082900 หรือ 1572
ค่ะแพทย์หญิงนลินีไพบูลย์ค่ะเป็นประธานกรรมการบริษัทในเครือกิฟฟารีนค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจขายตรงก็คือช่องทางการกระจายสินค้าที่ไม่ได้ผ่านห้างร้านนะคะแต่ผ่านตัวแทนตัวแทนนี่ก็อาจจะเรียกกันหลากหลายแต่ละบริษัทอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะอาจจะเรียกเป็นถ้าเป็นทางการเรียกผู้จำหน่ายอิสระ หรืออาจจะเป็นนักธุรกิจเครือข่ายหรือเป็นสมาชิกอย่างนี้เป็นต้นโดยที่ตัวกลางหรือว่าตัวแทนเนี่ยก็จะนำหน้าที่ไปกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องเรียกว่ามี3จุดคือผู้ประกอบการที่เป็นผู้ผลิตและขายสินค้ามีตัวแทนหรือนักขายและมีผู้บริโภคนะคะนี่ก็คือตุ๊กตา3ตัวที่จะต้องมีทั้ง3ถึงจะได้เรียกชื่อว่าเป็นขายตรงค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนเด็กๆก็เป็นลูกข้าราชการนะคะและครอบครัวของเราเนี่ยปู่ย่าตายายได้รับราชการหมดเลยคุณพ่อคุณแม่คุณพ่อเป็นทหารอากาศและคุณแม่เนี่ยเป็นครูมีพี่น้องด้วยกัน2คนนะคะก็คุณหมอ Jugkapong Wadeeintawong ที่มาช่วยทำกิฟฟารีนด้วยนะคะเราก็มีกันอยู่2คนหลังจากนั้นก็คุณแม่ ก็ตั้งเป้าหมายอยากจะให้ลูกๆเนี่ยเป็นหมอนะคะแล้วคุณแม่ก็บอกว่าไม่ได้มีสมบัติอะไรให้หรอกก็อยากให้ลูกเนี่ยมีอาชีพดีๆก็โน้มน้าวแล้วเราเองเราก็ชอบอาชีพแพทย์ด้วยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นหมอเรียนจบจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะจบแล้วก็ยังอยากเป็นหมอนะคะก็เลือกเรียนต่อผู้เชี่ยวชาญด้านสูตินรีเวชซึ่งตอนนั้นก็ยังชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะคือชอบผิวหนังหรือสกินด้วยแต่ว่ามันต้องเลือกอย่างเดียว ช่วงนั้นก็รู้สึกลังเลมากเลยค่ะเพราะว่า ตามไปดูอาจารย์รักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าคนไข้ที่เขาเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นปานอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนคิดว่าเราพอที่จะดูแลรักษาได้แต่ในเมื่อเลือกจะต้องเลือกเรียนต่อผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเราต้องเลือกเพียงอย่างเดียวค่ะก็ชอบผ่าตัดด้วยก็เลยไปเรียนสูตินรีเวชนะคะจบออกมาแล้วก็เป็นสูตินรีแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลภูมิพลเป็นทหารอากาศด้วยแล้วก็แต่งงานกับคุณหมอด้วยกันนะคะช่วงนั้นเราก็ทำอย่างที่คุณหมอยุคนั้นเขาชอบทำกันนะก็คือ กลางวันเรารับราชการเย็นๆกับเสาร์อาทิตย์เราก็เปิดคลินิกและที่คลินิกเนี่ยพี่ก็เอาความฝันที่อยู่ในใจมานะคะก็คือยังรักที่จะดูแลคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าก็เลยเปิดคลินิกรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเรื่องผิวพรรณนะคะโดยใช้เวชสำอางคือชุดรักษาที่เราผลิตในคลินิกของเราเองค่ะ เริ่มต้นก็คือว่าเอาห้องรับแขกในบ้านมาปรับให้เป็นห้องแลบเล็กๆนะคะแล้วเราก็ผลิตจำนวนน้อยๆก่อนเพื่อที่จะใช้กับคนไข้ในคลินิกของเราเองนั่นแหละนะคะจนกระทั่งคนไข้เนี่ยมากขึ้นมากขึ้นคนไข้ก็เริ่มเชียร์พี่จำได้ว่าตอนนั้นอายุแค่28นะคะคนไข้ก็เชียร์ว่าหมอยาหมอดีนะหมอไม่นึกอยากจะมียี่ห้อเป็นของตัวเองบ้างเหรออะไรนะคะยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่จำได้ว่ามี2ยี่ห้อที่โด่งดังก็คือดร.สมชายกับดร.มนตรีนะคะเราก็รวบรวมความกล้าเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดีนะตอนนั้นก็ยังอยู่กับแฟนนะคะก็เลยไปคุยกับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเพื่อจะขออนุญาตเอาสินค้าของเราเนี่ยซึ่งตั้งยี่ห้อไว้ซะสวยไปแต่งตัวซะสวยแล้วนะคะก็จะ กะจะขอเขาไปวางตามห้างโดยที่ไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยนะคะผลลัพธ์ก็คือได้ความรู้ทางทฤษฎีมามากมายเขาบอกว่าให้เราไปหาเงินมาประมาณ20ล้านถึง30ล้าน ถ้าไม่มีโฆษณาเนี่ยเครื่องสำอางเกิดยากมากเลยเขาสอนเลยนะคะคุณหมอต้องการเงินไว้โฆษณาสัก10ล้านคุณหมอต้องมีสต็อกสินค้าต้องมีค่าแรกเข้าสรุปแล้วก็คือเราไม่มีเงินจำนวนนั้นนะคะก็คือที่มาที่ทำให้กลับมาก็มาดูแลคนไข้ในคลินิกต่อหลังจากนั้นก็เลยมาสนใจธุรกิจขายตรงหลายชั้นค่ะเพราะว่ามีเพื่อนคุณแม่บอกว่าถ้าเรามีสินค้าที่ดีแต่เราไม่ค่อยมีเงินเนี่ยเราเกิดได้นะคะก็ช่วงนั้นแอมเวย์ยังไม่มานะคะก็ตัดสินใจเปิดบริษัทขายตรงของตัวเองขึ้นมานะคะใช้ชื่อแบรนด์ว่าสุพรีเดิมค่ะใน9ปีนี้ก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยนะคะ เรียนรู้จากความที่เราเนี่ยไม่มีประสบการณ์เลยไม่เคยเรียนธุรกิจอะไรมาก่อนเลยแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะก็ใช้ความเป็นหมอล้วนๆน่ะนะคะก็คิดว่ามองทุกคนที่มาให้เราดูหน้าดูตาเขาเนี่ยเป็นคนไข้หมดเลยนะคะ เราเคยอยากรักษาคนไข้ให้หายป่วยยังไงเอาเป็นว่าเราก็ดูแลคนที่อยู่กับเราให้เขาได้รับในสิ่งที่เขาต้องการก็แล้วกันพนักงานก็เหมือนกันนะคะก็คือพยายามทำให้เขาอยู่กับเราแล้วมีความสุขความสุขจึงเป็นตัวตั้งของการทำธุรกิจในยุคนั้นนะคะคือเชื่อค่ะเชื่อว่าเราไม่มีความรู้ทางธุรกิจหรอกแต่ถ้าเราทำให้คนที่อยู่กับเรามีความสุขได้โดยตัวเราเองก็ยังอยู่ได้เนี่ยธุรกิจก็จะสามารถเติบโตได้ ทำเองค่ะไม่มีเวลาไปเรียนเลยนะคะไม่มีเวลาจะ take course อะไรแม้แต่นิดเดียวเลยนะคะทั้งที่อยากเรียนนะคะอยากเรียนมากเพราะรู้ว่าเราไม่เคยมีความรู้ด้านนี้แต่เนื่องจากว่างานของขายตรงเนี่ยเป็นงานที่ต้องทำเสาร์อาทิตย์และวันธรรมดาแรกๆเราก็ยังรับราชการอยู่เย็นๆก็ต้องประชุมนักธุรกิจหรือสมาชิกของขายตรงเขาทำงานกันเย็นๆกับเสาร์อาทิตย์เราไม่มีเวลาที่จะ ไปเรียนได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ลองผิดลองถูกมันก็เยอะนะคะก็ค่อยๆเรียนรู้จากว่าบางทีเนี่ยเรามีคนอยู่กับเราเยอะๆตอนที่มันยังไม่มากนักไม่หลายคนนักเนี่ยเราอาจจะดูแลคล้ายๆ Family คือดูแลคล้ายๆคนในครอบครัวได้แต่พอเยอะขึ้นเยอะขึ้นเขาก็จะมีปัญหาระหว่างกันมีการขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎระเบียบข้อบังคับหลักการกติกาก็จะต้องถูกนำมาสู่องค์กรที่เติบโตขึ้นค่ะ ปีแรกนี่เราขาดทุนไป10 ล้านเลยนะคะปัญหาไม่ได้มาจากสินค้าขายไม่ได้ปัญหาจากความที่เราไม่รู้ว่าธุรกรรมประเภทนี้มันเป็นยังไงคนที่เขาวิ่งมาหาเราเนี่ยเขาเป็นนักขายเขาเคยมีประสบการณ์การขาย บางคนก็เป็นคนดีเขาเอาสินค้าของเราไปเขาก็เอาเงินมาให้เราบางคนเขาก็บอกว่าสินค้าของเรายังไม่มียี่ห้อเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้เขาเอาไปก่อนไปขายก่อนแล้วจึงจะเก็บเงินมาให้เราเพราะฉะนั้นปีแรกก็จะเป็นปีที่เราเก็บเงินไม่ได้นะคะคือคนก็หายของก็หายและเงินก็ไม่มานะคะนี่ก็คือสิ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ว่า ถ้าเราใช้วิธีนี้มันคงไม่ได้แล้วมันคงต้องมีกติกาแล้วนะคงต้องมีการวางกฎวางกรอบแล้วก็จำหน่ายสินค้าด้วยระบบเงินสดอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็เป็นการเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วทำให้เราได้รู้จักคนมากขึ้นนะคะการรู้จักคนมากขึ้นเนี่ยมันก็อาศัยอ้างอิงทั้งประสบการณ์ส่วนตัวเราก็จะเจอทั้งคนดีซึ่งส่วนมากเป็นคนดีนะคะเจอทั้งคนที่ไม่ดีมาหลอกเราบ้างมาพูดไม่จริงกับเราบ้างมาพูดเกินจริงกับเราบ้างแต่เราเนี่ยก็ต้องหนักแน่นแล้วก็ต้องใช้สติปัญญาไตร่ตรองว่า อะไรถูกอะไรไม่ถูกใครพูดความจริงใครพูดเรื่องไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากจะบอกว่าพี่ก็ใช้เวลามา 24 ปีนะคะเรียนรู้ตั้งแต่อายุเท่านั้นมาจนถึงวันนี้นะคะก็ค่อยๆเข้าใจคนมากขึ้นเรื่อยๆจะเป็นคนที่มองคนอื่นเป็นหลักนะคะมองคนอื่นเป็นหลักว่าคนคนนี้เขาคุยกับเราเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ สิ่งที่เขาพูดเนี่ยจะตรงกับสิ่งที่เขาคิดไหมนะคะบางทีดูตาคนดูพฤติกรรมคนและท้ายที่สุดก็ดูผลลัพธ์แห่งการกระทำเนี่ยแล้วมันก็จะประมวลมาว่าคนคนนี้เป็นแบบนี้ถ้าเราเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าแบบนี้เจอคนในลักษณะนี้เราควรทำยังไงนะคะ เขาไม่เคยสอนเรานะว่าตั้งใจเรียนนะลูกโตมาจะได้มาดูแลกิจการของพ่อแม่เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีกิจการแต่ตัวเองก็รู้นะคะว่าความเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยถ้ามันประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันคือความมั่นคงของชีวิตของลูกของหลานเลยทีเดียวนะคะ
The Hero คนต้นแบบ The Hero คนต้นแบบ
ได้เงินมาก้อนหนึ่งแล้วก็คิดว่าเรามีประสบการณ์ด้านการตลาดกับคนที่สนิทกับเรามากๆเนี่ยหลายๆพันคนเนี่ยมาระยะหนึ่งนะคะ ถามตัวเองว่าชีวิตต้องการอะไรนะคะ จริงๆแล้วเงินก็มีมากพอสมควร แต่ก็มีความรู้สึกว่ารักในงานที่เคยทำนะคะ แล้วก็อยากกลับมาทำอีก แล้วก็มองว่างานนี้เนี่ยมันเหมือนเราเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราจากการที่เราเป็นข้าราชการธรรมดาเนี่ย ได้มาก้าวมาเป็นเจ้าของกิจการ เราถือสินค้าที่เราภาคภูมิใจ และขณะเดียวกันเนี่ยถึงเราไม่ได้มีห้าง เราไม่ได้เอาของไปวางในห้างร้าน แต่เราก็มีศูนย์ธุรกิจของเราทั่วประเทศ มันก็เหมือนเราก็เป็นเจ้าของห้างเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็มองว่าลักษณะงานที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันเหมือนเราก๊อปปี้นะคะ ให้คนที่เข้ามาอยู่กับเราเนี่ยได้มีโอกาสเป็นเจ้าของเหมือนกันกับเรานะคะ เพราะฉะนั้นแรงบันดาลใจในการสร้างกิฟฟารีนขึ้นมาเนี่ยเราเปิดตัวขึ้นในวันที่ 17 มีนา 2539 นะคะ พี่ก็คิดว่า 1 ตัวเราเองเนี่ยอยากจะทำงานอย่างที่เรารักอีกครั้งหนึ่ง จากประสบการณ์ที่เรามีมา 2 เราก็อยากจะชวนคนไทยเนี่ยที่ถือว่าพ่อแม่เขาก็สอนเขาเป็นคนดีเหมือนกับเรานี่แหละ แต่พ่อแม่เขาอาจจะไม่ได้มีเงินจำความรู้สึกตอนที่พ่อแม่สอนเราเล็กๆได้นะคะ เขาจะบอกว่าตั้งใจเรียนนะลูก พ่อแม่ไม่ได้มีสมบัติอะไรมากมาย โตมาจะได้มีอาชีพดีๆทำ เขาไม่เคยสอนเรานะว่าตั้งใจเรียนนะลูก โตมาจะได้มาดูแลกิจการของพ่อแม่ เพราะว่าพ่อแม่ไม่มีกิจการแต่ตัวเองก็รู้นะคะว่าความเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยถ้ามันประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยมันคือความมั่นคงของชีวิตของลูกของหลานเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่ตั้งใจจะเปิดกิฟฟารีนก็คิดเลยนะคะว่าอยากจะทำให้คนที่ก้าวเข้ามาเนี่ยเขาเข้ามาทำงานอะไรที่เหมือนเป็นบริษัทเขาเองอะและอะไรที่เขาสร้างเนี่ยมันควรจะเป็นของเขาจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นตอนที่เปิดบริษัทก็จะบอกเลยว่าเนี่ยหมอชวนมาเนี่ยหมอไม่ได้ชวนมาเป็นสมาชิกของบริษัทขายตรงนะ หมอชวนมาเป็นเจ้าของบริษัทลูกนะ คุณน่ะจะเป็นเจ้าของบริษัทลูกที่อยู่ภายใต้การดูแลจากบริษัทแม่คือกิฟฟารีนนะคะมีแต่คุณเนี่ยไม่ต้องลงทุน คุณไม่ต้องหาเงินมาหลายๆสิบล้าน คุณก้าวเข้ามาคุณก็เป็นเจ้าของสินค้าร่วมกัน เป็นเจ้าของห้างร่วมกัน แล้วเราค่อยๆช่วยกัน ระหว่างบริษัทแม่กับบริษัทลูก บริษัทแม่ก็สร้างแบรนด์ โฆษณาประชาสัมพันธ์ ดูแลทั้งคนที่อยู่ด้วย ดูแลทั้งประชาชน ทำให้กิฟฟารีนมีชื่อเสียง เป็นที่ยอมรับในด้านที่ดี คุณก็ก้าวเข้ามาชวนคนเข้ามาอยู่ในทีมงาน มาอยู่ในเครือข่าย เราจะไม่ตัดใครจากเครือข่ายของคุณนะ คนในเครือข่ายที่เขาซื้อกินซื้อใช้ก็จะเป็นทรัพย์สินของเรานะคะ คนทุกคนที่เราชวนมาเขาก็มาเป็นเจ้าของกิฟฟารีนเหมือนกัน คุณก็ไม่ต้องกลัวนะว่าคุณจะไปเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่มีใครเอาเปรียบคุณ เงินที่ทุกคนได้รับเนี่ยมันเหมือนค่าบริหารจัดการ แทนที่หมอเรียกตัวเองว่าหมอนะคะ แทนที่หมอจะต้องเอาไปให้ห้างร้านเนี่ยหมอก็เอามาคืนให้กับพวกเราทุกๆคนไงนะคะ ก็คือคอนเซปต์ที่ตอนเปิดกิฟฟารีนเราพูดให้เขาฟังนะคะ ชวนมาเป็นเจ้าของบริษัทลูก ชวนมาสร้างกิจการที่พูดได้เต็มปากว่าจะเป็นของเขาจริงๆ ไม่ว่าอีก 5 ปี 10 ปี 20 ปี ทรัพย์สินเนี้ยก็จะเป็นมรดกของวงตระกูล ชนิดที่ใครจะมาแย่งมาจี้มาปล้นมาขโมยไปจากเขาไม่ได้นะคะ นี่คือสิ่งที่คนไทยส่วนหนึ่งเขาก้าวเข้ามา แล้วก็เรียนรู้แล้วเขาก็เข้าใจนะคะว่าเรากำลังหยิบยื่นอะไรให้กับเขา ก็พูดเสมอๆนะคะว่าเราอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนวนครจริงๆเราก็คิดว่าเราปลอดภัยเพราะว่านิคมไม่เคยมีข่าวน้ำท่วมมาก่อนนะคะการดูแลอะไรเลยก็ดีทุกสิ่งทุกอย่างจนกระทั่งมาปีนี้ปีที่เราคิดว่าเป็นปีที่ไม่คาดฝันก็คือ เราก็เตรียมพร้อมนี่ขนาดว่าเป็นคนเตรียมพร้อมมากเลยนะคะเป็นคนที่ต้องเรียกว่าตื่นตัวก่อนใครๆเนี่ยค่อนข้างหลายวันมากเราเตรียมพร้อมทั้งก่อกระสอบทราย 30,000 40,000 กระสอบ ก่ออิฐฉาบปูนกำแพงซึ่งเดิมเป็นรั้วโปร่งๆเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างทางนวนครก็เตรียมทุกอย่างเนี่ยแต่เราก็เป็นโรงงานสุดท้ายนะคะที่น้ำเข้านะคะต้องพูดได้ว่ากันไว้ได้เป็นโรงงานสุดท้ายน้ำเข้าเพราะว่ามันสูงกว่ารั้วเราอะนะคะตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นวิกฤตที่ผ่านมาเคยคิดว่าความไม่นิ่งทางการเมืองเป็นวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดแต่พอมาปีนี้ต้องยอมรับว่านี่คือวิกฤตที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่เปิดบริษัทมาก็ว่าได้นะคะเพราะว่าเป็นวิกฤตที่มันเหมือนกับว่า บ้านของเราอะโรงงานก็เหมือนแหล่งผลิตสินค้าให้เราทั้งหมดแต่ก็โชคดีหลายส่วนที่การเตรียมพร้อมช่วยเราได้เยอะนะคะคือ1ถึงน้ำจะท่วมการเตรียมพร้อมช่วยทำให้เราเนี่ย ผลิตสินค้าไว้ล่วงหน้ามากพอสมควร ตั้งแต่มีน้ำท่วมที่สหรัตนนครนี้เราก็เตรียมเคี่ยน OT สินค้าผลิตสินค้าเคลื่อนย้ายสินค้าเข้ามาในกรุงเทพเกือบหมดนะคะแล้วก็ขณะเดียวกันเตรียมเคลื่อนย้ายเครื่องจักรประมาณ 90% ให้ไปอยู่ในชั้น2ตอนที่สร้างโรงงานนี้เราคิดก็คือกลัวน้ำท่วมนิดๆนะคะเพราะถ้าโรงงานเราจะมี2ชั้นโดยที่ชั้นที่1กับชั้นที่2เนี่ยทำแบบไม่เหมือนกันแยกระบบไฟทั้งชั้น1กับชั้น2เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คือถือว่า พอโรงงานน้ำท่วมปุ๊บเขาประกาศเป็นเขตภัยพิบัติในนวนครปุ๊บเนี่ยในระยะแรกนวนครเขาปิดไฟหมด ดับไฟหมดไม่มีใครทำอะไรได้เลยมืดตื้อๆแล้วก็เป็นสูงน้ำสูง2เมตรกว่าเลยนะคะแต่พอประมาณหลังจากนั้นอีก3อาทิตย์เนี่ยเราก็ยื่นขอไฟฟ้าจากการไฟฟ้าได้ว่าเรามีใบยืนยันว่าลักษณะของการจ่ายไฟฟ้าของเราเนี่ยชั้น1กับชั้น2มันแยกออกจากกันก็มีประมาณ 3-4 โรงงานนะคะที่ก็ขอไปเราก็สามารถทำงานชั้น2ได้ประมาณ3อาทิตย์ครึ่งหลังจากที่น้ำท่วมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องรอระดับน้ำลดแต่ระหว่างนี้เนี่ยเราก็ทำงานไปเลยนะคะคือทำงานหลังน้ำท่วมก็ว่าได้นะคะเอาแปลนมากางนะคะแปลนของโครงสร้างของงานระบบทั้งหมดว่าถ้าน้ำเนี่ยมันเข้าไปถึงโรงงานเราประมาณ1.30 เมตรอะไรจะเสียบ้างอะไรต้องซ่อมอะไรต้องซื้อนะคะแล้วเขาก็บอกให้บวกไปอีกเมตรนึงเลยนะเพราะว่าความชื้นมันจะขึ้นไปอีกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เชิญทั้งผู้รับเหมางานระบบผู้รับเหมางานโครงสร้างวิศวกรที่ปรึกษาทั้งงานระบบและโครงสร้างมานั่งคุยกันแล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่คิดว่าอย่างแผงไฟอิเล็กทรอนิกส์ controller อุปกรณ์ของ chiller เนี่ยบางตัวเนี่ยมีระยะเวลาในการสั่งซื้อถึง1หรือ2เดือนก็สั่งไว้เลยล่วงหน้าเลยนะคะ เราเนี่ยสูบน้ำก่อนที่ทุกๆบริษัทในนวนครจะสูบน้ำเนี่ยประมาณ 9 วันนะคะคือสูบสู้กับระดับน้ำประมาณ 80 เซนแล้วก็แห้งก่อนเป็นโรงงานที่แห้งโรงงานแรกของนวนครแล้วก็เริ่มทำการคลีนแล้วก็เอาเครื่องจักรอะไรที่เราสั่งซื้อไว้แล้วเนี่ยมาติดตั้งก่อนใครๆนะคะติดตั้งก่อน Big Cleaning Day ของนวนครด้วยนะคะแล้วก็ทำงานมาตลอดตั้งแต่ประมาณอาทิตย์ที่ 3 ของน้ำท่วมก็ทำได้ประมาณ 30-40% แล้วก็เราเดินเครื่องจักรเต็ม 100% วันที่ 20 ธันวาค่ะ อ๋ออันนี้เป็นองค์กรที่เขาจัดตั้งขึ้นมาโดยต้องเรียกว่านักธุรกิจสตรีทั่วโลกนะคะรวมกันแล้วเนี่ยเกือบ 200 ประเทศที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะเลือกนักธุรกิจที่ต้องเรียกว่าไม่ใช่เก่งอย่างเดียวนะคะแต่เป็นคนที่ได้ทำธุรกิจแล้วประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยก็กลับไปดูแลสังคมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย องค์กรที่จะคัดเลือกเนี่ยนะคะเขาก็จะส่งคนที่เคยเป็นนักธุรกิจสตรีดีเด่นโลกของประเทศนั้นๆเนี่ยก็เหมือนจะกลายเป็น committee ไปโดยปริยายแล้วก็ให้เลือกนักธุรกิจในประเทศของตัวเองน่ะเลือกรุ่นน้องอ่ะนะคะแล้วก็นำเสนอรุ่นน้องที่คิดว่ามีผลงานที่คิดว่า เข้ากับกติกาแล้วก็ส่งไปให้องค์กรกลางที่อเมริกาเลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตอนนั้นก็ถือว่าภูมิใจเพราะว่ารุ่นพี่ๆที่ประเทศไทยก็คัดเลือกเราเป็นตัวแทนแต่จะได้หรือไม่ได้มันก็ขึ้นกับองค์กรกลางอีกทีหนึ่งค่ะก็เป็นรางวัลที่ต้องถือว่าก็ภูมิใจที่สุดในชีวิตรางวัลหนึ่งเหมือนกันค่ะ ต้องเรียกว่ากินยานอนหลับมาเดือน2เดือนเลยนะเพิ่งจะหยุดกินยานอนหลับวันที่ 20เนี่ยที่โรงงานเดินเครื่องได้ 100% แล้วนะคะ
The Hero คนต้นแบบ The Hero คนต้นแบบ
ความจริงก็คิดว่าเป็นคนที่เลือกบ้านอยู่ใกล้ที่ทำงานนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แบ่งไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ลูกก็โตแล้วนะคะตอนคนโตเรียนแพทย์อยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้ว น้องคนที่สองเป็นออทิสติกนะคะแล้วก็แกก็ช่วยตัวเองไม่ได้แต่ว่าก็มีความสุขแล้วก็ดูแลเขาอยู่กับแม่นะคะก็ชีวิตครอบครัวก็สมบูรณ์แบบพี่ก็แต่งงานใหม่นะคะแล้วก็มีคนที่คิดว่าเข้าใจกันแล้วก็อยู่ด้วยกันด้วยความรักเพราะฉะนั้นในเรื่องของการแบ่งครอบครัวเนี่ยก็แบ่งเวลาให้ครอบครัวเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อยู่ด้วยกัน ถ้าเราทำงานตอนกลางวันแล้วเนี่ยเย็นๆแล้วก็กลับมาที่บ้าน น้องๆที่เป็น manager ของทุกๆแผนกเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าถ้ามีอะไรเขาก็จะเอาแฟ้มมาให้หมอดูที่บ้าน หรือว่าโทรศัพท์มา หรือไม่ก็ส่งแฟ้มมากลางคืนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการแบ่งเวลาให้ครอบครัวเนี่ยก็เป็นอะไรที่มาลงตัว ลูกก็ยอมนอนดึกนะคะ เพราะก็รู้ว่าแม่เนี่ยนอนดึกนะคะ ก็จะคุยกันเดี๋ยวใกล้ชิดกับลูกเนี่ยในช่วงที่ เรากลับมาบ้านแล้วก็ดึกๆก็เราคุยกันจนกระทั่งลูกเนี่ยก็ไปเรียนหนังสือต่อนะคะ เอาเป็นว่าพี่ไม่พูดว่าพี่มาประสบความสำเร็จไหมแต่เป็นว่าพี่มีความสุขก็แล้วกันนะคะก็ความสุขมากๆก็เกิดขึ้นเมื่อตอนที่รู้ว่าโรงงาน ได้ซ่อมเสร็จแล้วดูแลเสร็จแล้วแก้ปัญหาเสร็จแล้วนี่คือต้องเรียกว่ากินยานอนหลับมาเดือน2เดือนเลยนะเพิ่งจะหยุดกินยานอนหลับวันที่20เนี่ยที่โรงงานเดินเครื่องได้ 100% แล้วนะคะทุกอย่าง complete หมดแล้วเนี่ย แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ก็มีความสุขในเนื้องานมาตลอดถึงแม้ว่ามันจะเป็นงานที่เหนื่อยนะคะผู้ประกอบการขายตรงเนี่ยต้องเรียกว่าเหนื่อยแล้วก็ต้องเสียสละนะเพราะมันจะไม่มีเวลาเป็นของตัวเองสักเท่าไหร่เลยนะคะพี่ก็พยายามที่จะมีความสุขกับตรงนั้นไปไหนกับลูกน้องก็ไปกินข้าวด้วยกันไปประชุมต่างจังหวัดก็ไปกินข้าวด้วยกันมันก็เหมือนทำงานไปด้วยเที่ยวไปด้วยนะคะเราก็ได้หาความสุขไปเวลาพานักธุรกิจหรือสมาชิกไปเที่ยวต่างประเทศก็เหมือนเราไปเที่ยวกับเขาด้วยนั่นแหละนะคะอะไรอย่างนั้นก็คิดว่าถามว่าประสบความสำเร็จไหมถ้าพูดถึงผลประกอบการของกิฟฟารีนความเติบโตนี้ก็บ่งบอกความสำเร็จแต่ถ้าเทียบถึงความรู้สึกในใจพี่เรียกมันว่าความสุขมากกว่า โครงการก็คงเป็นโครงการของกิฟฟารีนนะคะตอนนี้มีคนอยู่กับเราเนี่ยประมาณ 400,000 ครอบครัวที่รับรายได้จากกิฟฟารีนรวมทั้งพนักงานรวมทั้งนักธุรกิจเครือข่ายด้วยนะคะนี่ก็มองว่ามันกลายเป็นความรับผิดชอบละเจ้าความรับผิดชอบเนี่ยมันเป็นตัวกำหนดให้เรา active นะคะเหมือนตอนที่น้ำท่วมเนี่ยก็คิดว่าเราคงไม่มีเวลาร้องไห้แล้วเราต้องลุกขึ้นสู้แล้วก็วิ่งเลยนะคะจะมานั่งคร่ำครวญคงไม่ได้ละเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คิดว่าก้าวต่อไปในกิฟฟารีนในปีไหนๆก็คือคงต้องคิดหาเวลาเอาทีมเวิร์กมาช่วยกันคิดว่าถ้าเราจะเติบโตขึ้นเราจะเติบโตขึ้นด้วยวิธีใดนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพนักงานไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจเครือข่ายใครๆก็ต้องดูแลครอบครัวใครๆก็อยากเงินเดือนขึ้นใช่ไหมเหมือนอย่างน้องเงี้ยน้องก็อยากมีโบนัสสวัสดิการเงินเดือนขึ้นทุกปีคนที่อยู่กับหมอก็เช่นเดียวกันนะคะหมอคงอยู่ด้วยยอดขายเดิมไม่ได้เพราะคนของหมอต้องการที่คนของพี่เขาต้องการรายได้ที่มากขึ้นก็คงต้องตอบสนองรายได้ที่มากขึ้นรายได้ที่มากขึ้นก็คือบริษัทก็ต้องโตขึ้นบริษัทจะโตขึ้นด้วยวิธีใดก็1 2 3 4นี่ก็คือแนวคิด พี่มองว่าถ้าพูดถึงฮีโร่นะมันจะต่างกับไอดอลนะคะ ถ้าน้องพูดคำว่าฮีโร่ปุ๊บพี่คิดถึงใครฮีโร่ในใจพี่เนี่ยนะคะถ้าถามถึงไอดอลพี่บอกได้เลยว่า พระองค์เดียวที่อยู่ในหัวใจเสมอมาคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงเป็นทุกอย่างที่อยากจะดำเนินชีวิต ตามรอยพระยุคลบาท แต่ถ้าน้องถามถึงฮีโร่นะฮีโร่ของพี่คือหน้ากากเสือ หน้ากากเสือเป็นฮีโร่ของพี่ในความรู้สึกพอน้องพูดถึงฮีโร่มันหมายถึงพระเอกหรือคนที่เราอยากจะเดินตามใช่ไหมนะคะเขาเป็นการ์ตูนญี่ปุ่นที่พี่จะดูตอนพี่อายุประมาณ 8-9 ขวบถึง 10 ขวบน่าจะ rerun มาให้น้องดูอีกทีหนึ่งใช่ไหมคะ หน้ากากเสือเนี่ยเป็นเด็กที่โตในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้ววันหนึ่งเนี่ยเขาก็โตขึ้นมาแล้วก็แอบไปเรียนมวยปล้ำแล้วก็เล่นมวยปล้ำเอาเงินมาให้เด็กกำพร้าโดยที่ไม่มีใครรู้เลยว่าหน้ากากเสือเป็นใครและในภาวะชีวิตปกติของเขาเขาก็เหมือนครูพี่เลี้ยงที่ดูแลอยู่ในนั้นพล็อตมันสั้นๆไม่มีอะไรนะแต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าภาษาที่เขาใช้ทุกๆตอนเนี่ยเป็นภาษาที่สอนให้เราคิด ภาษาที่สอนให้เราคิดว่าคนเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้ยืนอยู่บนความสำเร็จของตัวเองนะมันไม่ได้ยืนอยู่ว่าเรารวยแค่ไหนนะแต่อยู่ที่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันสร้างคุณค่าให้คนอื่นได้มากน้อยแค่ไหน พี่คิดว่าหน้ากากเสือเนี่ยน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้พี่เป็น หมอต้อยทุกวันนี้ ก็จะบอกว่าปีนี้เป็นปีที่หลายๆคนมองว่ามันไม่ดีเลยมันสูญเสียดูซิเราเสียบ้านเราเสียโรงงานเราเสียโอกาสทางธุรกิจป่านนี้เรายังเข้าบ้านไม่ได้นะมันก็เน่านะมันก็เหม็นแต่พี่ก็มองว่าในความสูญเสียเนี่ยมันก็มีสิ่งที่เราได้มานะคะเพราะว่าประโยคที่พูดบ่อยๆก็คือน้ำท่วมบ้านไม่ได้ท่วมบ้านเราได้แต่มันท่วมใจไม่ได้สิ่งหนึ่งที่เราจะได้มาก็คือเราทุกคนจะเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็มีสติและต่อไปนี้เราก็จะไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตแบบประมาทประมาทอีกต่อไปแล้วนะคะเราจะเป็นคนที่เตือนตัวเองเสมอว่าเราต้องมีเงินเก็บเราต้องมีเงินออมนะคะเพราะเซอร์เวย์มาแล้วเนี่ยกว่า 70% ของคนไทยธรรมดาไม่ได้ประกันอุทกภัยในบ้านของตัวเอง ใช่ไหมคะจะซื้ออย่างมากก็อัคคีภัยหรือบางคนก็ไม่ซื้อเลยไม่ทำประกันอะไรเลยมาวันนี้ก็คงต้องตรองนะคะไม่รู้ว่าเขาจะยังประกันอุทกภัยให้เราหรือเปล่านะในบริษัทประกันเขาคงคิดหนักอยู่นะคะแต่ถ้าเขายอมเนี่ยเราก็คงต้องมองแล้วก็อีกอย่างที่ต้องมองก็คือว่า น่าจะต้องมีเงินเก็บนะเพราะว่านิสัยคนไทยเนี่ยเท่าที่รู้จักกันมาไม่ว่าจะมีรายได้มากแค่ไหนก็จะใช้เรียบเลยนะคะ แล้วก็รูดบัตรเครดิตกันเป็นอาจินนะคะในคนรุ่นน้องๆนี่แหละนะคะก็อยากได้อะไรแล้วก็ซื้อแต่เราไม่ค่อยคิดว่าถ้าเราไม่มีเงิน 200,000 300,000 หรือเป็นล้านนี่ไม่นับคนที่มีมรดกนะคนที่ทำมาหากินเนี่ยถ้าไม่มีเงินเก็บเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแบบนี้เราจะทำยังไง นะคะเพราะฉะนั้นพี่ก็มองว่ามันเป็นการเรียนรู้ของคนไทยนะคะ พี่มีตัวอย่างอย่างนึง นะคะ ภาคใต้ตอนล่างเขาไม่เคยเว้นจากระเบิดกับปืนเลยนะคะแต่ว่าภาคใต้ตอนล่างเนี่ยเป็นศูนย์ธุรกิจของกิฟฟารีนที่ยอดขายไม่เคยตก แล้วก็นักธุรกิจขยันที่สุดเลย เข้มแข็งที่สุดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาเจอแรงกดดันนะคะ ปีนี้คนกรุงเทพและปริมณฑลเจอแรงกดดัน เราเหมือนดูถูกอยู่แบบทนุถนอมตลอด ไม่เคยเจออะไรแรงๆ ฝนมันก็ตกไม่หนัก เดี๋ยวเขาก็ระบายน้ำลงไป เราก็ไม่เจอไฟไหม้ เราก็ไม่เจออะไรหนักๆ เราไม่เจอแผ่นดินไหว เราไม่เจออะไรเหมือนประเทศเพื่อนบ้านนะคะ แต่มาวันนี้เนี่ยเราก็โดนน้ำท่วมเลยทั่วถึงกันนะคะนี่ก็มองว่าอยากจะฝากท่านผู้ชมนะคะว่า ให้คิดว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสหรือเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น น้ำจะมาหรือไม่มาในปีหน้า เราทุกคนก็ต้องป้องกันให้มันดีกว่านี้อยู่แล้วนะคะ แต่สิ่งที่จะได้มานอกเหนือจากนั้นก็คือ ให้เตรียมตัวเตรียมพร้อมมีสติ แล้วก็เป็นคนที่ดูแลคนในความรับผิดชอบ ด้วยน้ำใสใจจริงนะคะ แล้วก็สิ่งเหล่านี้จะเป็นกรอบที่บอกท่านจะต้องทำอะไรบ้างในอนาคต 1 2 3 4 5 ทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่และอย่างไรค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ทางรายการให้เกียรติมาในวันนี้ แล้วก็มอบดอกไม้สวยๆ ขอบคุณมิสลิลลี่ด้วยนะคะ น่าจะต้องมีเงินเก็บนะ เพราะว่านิสัยคนไทยเนี่ยเท่าที่รู้จักกันมา ไม่ว่าจะมีรายได้มากแค่ไหนก็จะใช้เรียบเลยนะคะ แล้วก็รูดบัตรเครดิตกันเป็นอาจินนะคะ ในคนรุ่นน้องๆนี่แหละนะคะ ก็อยากได้อะไรเราก็ซื้อแต่เราไม่ค่อยคิดว่า ถ้าเราไม่มีเงิน 200,000 300,000 หรือเป็นล้าน นี่ไม่นับคนที่มีมรดกนะ คนที่ทำมาหากินเนี่ย ถ้าไม่มีเงินเก็บเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตแบบนี้เราจะทำยังไง
The Hero คนต้นแบบ